<laughs> โอ้เสียเดือมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยลืมเสียงตัวละเนาะว่างั้น <laughs> โอเคอยู่บ่ล่ะ โอ้อ๋อ พี่น้อง อัปเดตอัปเดตอีกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนตกลิ้น อยู่ในดงไม้ด่างพี่น้องอ่าพี่ดงไม้ด่างเสียเดือบสะสมไว้ โอ้หลายแห้งหลายแห้งพี่น้องเอ้ย อัปเดตอัปเดตถุงเงินถุงทองนะครับผ้าหัวไปแล้วเห็นบ่พี่น้อง นี่คันถามมันแตกนอนี่โอ้ยผู้ใดอายุหน่อยนอ ผู้ใดอายุเหลือหน่อยนี่เสร็จก่อนครับนี่ เพราะว่าป่านนี้ยังไม่เห็นนอมันเลยครับนี่ต้นใหญ่ขนาดนี้ นี่ต้นซ้ำนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ผมเอามาพาหัวพี่น้อง โอ้พี่เห็นบ่ผลงานอัน ผู้ใดบ่ทันเบิ่งเนาะครับเนาะย้อนไปเบิ่งเด้อ นี่นี่เกษตรเอือบเอาใส่นี่ว่างั้น นี่ย้ายออกมาจากนี่ครับตัวนี้มันมันอัน มันอันน้อยโพดครับเนี่ยมันน้อยโพดเด้อ หากมันขดนะครับเกษตรเอือบเลยกิมออกมาใส่กระถางไว้นะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ผลงานผลงาน โอ้น่าภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยเห็นบ่ถ้าไปปลูกลงกระถางข้าวเดียวใหญ่เลยครับเนี่ย รู้สึกว่ามันใหญ่เร็วครับเนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดดินโป่งๆเนาะผสมดินโป่งๆนะครับระบบรากมันลอยดีเด้ นี่ปุ๋ยข้าวครับพี่น้อง ปุ๋ยข้าวดินใบไม้ เฮ้ย นี่ครับนี่ต้นนี่ผมพานี่ไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันได้เก้าครับพี่น้องเอ้ยมันได้แปดเนาะเมื่อนั้นได้แปดนะครับ แต่ว่ามันจะมันจะเน่าไปมันจะเน่าไปสามเนาะ สามต้น นะมันเน่าไปสามต้นเพราะว่าเอ้ยสี่ต้น เพราะว่าอัน ตอนนั้นก็สิเดือบ่ได้ถามันบ่ได้ล่อให้มันแห้งนะครับ อันฝากพี่น้องที่พานะครับต้องล่อให้หัวมัน หลังจากเขาล้างน้ำแล้วนะครับพาแล้วมันจะมียางเนาะ แล้วก็เขาพึ่งให้มันแห้งจักหน่อยนะครับ ให้มันหมาดๆแห้งๆนะครับจังเอามาจังเอามาลงเพาะนะครับเนาะ เพราะว่าตอนนั้นก็สิเรือมันบ่ได้ ฟ้าวนะครับฟ้าวมัน ฟ้าวก็เลยเอาลงเลยนะครับ อ่ามันมีเน่าไปแน่นะครับแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังครับเนี่ยมันได้ออกมาคุ้มค่าครับลูกคุ้มค่าเลย เห็นบ่ คุ้มค่าแห้งคุ้มค่าแห้งพี่น้อง นี่ต้นแม่พันธุ์มันครับเนี่ยต้นนี้หน่อยนึงหัวซ้ำเนี่ยหัวซ้ำผูมือพี่น้อง พาชิ้นนี้หน่อยได้ครับนี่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  เอ้ย เห็นบ่ คันคันดินดีเขาสังเกตเบิ่งแตกรั่วๆครับแตกรั่วๆอ่าใบมันแตกรั่วๆเลย คันคันใบพอแตกขึ้นมานี่แสดงว่า อันดินเขาแน่นครับดินเขาแน่นผสมดินไหมครับ เน้นเน้นไอ้ ปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็ อ่าใบไม้เน่านะครับใบไม้ นะครับปุ๋ยหมักนะครับ บ่ ย่ามปั้นบ่ให้ดินบ่ให้มันแฉะเกินไปนะครับ มันสิบ่อัน นี่ระบบรากมันเดินดีนะครับนี่เห็นบ่ครับใบไม้เห็นบ่ เออต้นนี้บ่พาครับบ่อนพาสิเลี้ยงสิปลูกลงดินครับ สวยบ่ครับถุงเงินถุงทองเออ พาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มาอัปเดตเบิ่ง นั่นเห็นบ่พี่น้อง กดติดตามเกษตรเอือไปเนี่ยนี่เห็นบ่สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยเออพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ผลงาน ปิดประจักษ์เลยพี่น้อง เออบ่ต้องลองผิดลองถูกเนาะเบิ่งเกษตรเอือบเฮ็ดเป็นเลยพี่น้อง นี่ เห็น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  กดติดตามไว้ให้แน่พี่น้องเออโอเคเนาะไปก่อนมื้อนี้ เฮ้ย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  ไป